Matichon Podcast.
Matichon Podcast คนตกสีที่อยู่อีกฝั่งหนึ่ง Qu'est-ce que le สลิ่มเฟสสองโดยกล้าสมุทวณิช คำ ผกาได้เขียนบทความนางแบกแหกส้มลงคอลัมน์ในมติชนสุดสัปดาห์ฉบับวันที่ 25 เมษายน ถึง 1 พฤษภาคม 2568 กล่าวถึงเหตุผลที่ทำไมเธอถึงเห็นว่าพรรคส้มซึ่งหมายถึงพรรคอนาคตใหม่ก้าวไกลประชาชนตามลำดับนั้นเป็นเหมือนพรรคประชาธิปัตย์สาขา2และนัยยะเดียวกันผู้สนับสนุนพรรคส้มก็นับเป็นสลิ่มเฟส2ไม่ว่าจะพรรคประชาธิปัตย์สาขา2หรือสลิ่มเฟส2ก็เป็นคำที่ฝ่ายผู้สนับสนุนพรรคส้มรวมถึงฝั่งฝ่ายที่อยู่ตรงข้ามรัฐบาลพรรคเพื่อไทยนั้นถือเป็นแสลงทั้งนั้นและก็เป็นจริงดังที่มิตรสหายท่านหนึ่งกล่าวไว้ว่าปัจจุบันป้ายนามสลิ่มนั้นต่างเป็นสิ่งที่ทั้งฝ่ายแดงและฝ่ายส้มต่างโยนให้ฝ่ายตรงข้ามโดยที่ไม่มีใครยอมรับไว้สักราย แล้วสลิ่มคือใครหรือคืออะไร คำว่าสลิ่มมีกำเนิดในยุคต้นๆที่ Facebook เริ่มได้รับความนิยมในประเทศไทยจึงเหลือร่องรอยทางดิจิทัลให้สืบค้นได้ไม่ยากที่ย้อนกลับไปได้ถึงในครั้งที่นายแพทย์ท่านหนึ่งได้โพสต์ข้อความชักชวนผู้ที่ไม่เห็นด้วยกับการชุมนุมของคนเสื้อแดงในปีพ.ศ. 2553 มาร่วมชุมนุมแสดงพลังกันโดยไม่จำเป็นต้องสวมเสื้อสีใดสีหนึ่งจึงเรียกตัวเองว่ากลุ่มคนเสื้อหลากสี สังคมไทยในบริบทของช่วงเวลานั้นเพิ่งผ่านการต่อสู้กันระหว่างคนเสื้อเหลืองคือกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยที่เป็นฝ่ายที่ประกาศตัวว่าอยู่ตรงข้ามกับอดีตนายกทักษิณชินวัตรกับฝ่ายคนเสื้อแดงที่มีแกนใหญ่อยู่ที่กลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติซึ่งเป็นฝ่ายสนับสนุนทั้งตัวบุคคลและพรรคการเมืองตั้งแต่ยุคพรรคไทยรักไทยมาสู่พลังประชาชนและเพื่อไทยในปัจจุบันคนกลุ่มเสื้อหลากสีนั้นส่วนใหญ่ก็เคยเป็นเสื้อเหลืองมาก่อนจนกระทั่งเหตุการณ์การชุมนุมปิดสนามบินของกลุ่มเสื้อเหลืองซึ่งในสายตาของสังคมและประชาชนชาวโลกก็มองว่ากลุ่มเสื้อเหลืองนั้นเป็นกลุ่มอันธพาลทางการเมืองที่วิญญูชนคนสติดีปัญญาไม่พร่องไม่ค่อยสะดวกใจที่จะนับร่วมไปด้วยสักเท่าไหร่คนกลุ่มใหญ่ที่ตอนนั้นไม่กล้าใส่เสื้อเหลืองแต่ก็อยากออกมาไล่คนเสื้อแดงก็ได้มารวมตัวกันเป็นกลุ่มคนเสื้อหลากสีที่ในตอนนั้นยังไม่มีคำเรียกคนกลุ่มนี้แต่ก็มีผู้พยายามเสนอคำเรียกคนกลุ่มนี้ให้เรียกง่ายแต่ครอบคลุมที่สุดต่อมาคำเรียกซึ่งได้รับการเลือกโดยฉันทามติก็มาจากการเสนอของบก.ลายจุดสมบัติบุญงามอนงค์ที่เรียกคนกลุ่มนี้ว่าสลิ่มโดยเปรียบกับขนมซ่าริมที่เป็นขนมไทยลอยแก้วน้ำกะทิที่เป็นแป้งเส้นเล็กมีหลากสีเขียวขาวชมพู มีเกร็ดเพิ่มเติมว่าเมื่อจะใช้คำนี้เพื่อแทนคนกลุ่มดังกล่าวเข้าจริงๆก็เคยมีการตั้งคำถามในทางภาษาว่าในทางวิธีเขียนเราควรเรียกคนกลุ่มที่ถูกเปรียบเป็นขนมน้ำกะทินี้ว่าซ่าริมให้ถูกตามอักขระวิธีหรือไม่แต่ก็ได้ข้อสรุปว่าไม่จำเป็นต้องเขียนตามชื่อขนมดั้งเดิมนั้นเพราะสลิ่มเป็นคำนามเฉพาะหมายถึงกลุ่มบุคคลและแนวคิดที่แยกออกมาจากขนมซ่าหลิมไปแล้วหลังจากกำเนิดข้างต้นกลุ่มสลิ่มในแง่ของกลุ่มมวลชนก็มีบทบาทในประวัติศาสตร์ความขัดแย้งทางการเมืองระหว่างประชาชนในประเทศไทยเริ่มจากปี 2553 ที่ชาวสลิ่มสร้างกระแสสังคมอนุมัติให้เจ้าหน้าที่ของรัฐใช้อาวุธสงครามต่อผู้ชุมนุมเสื้อแดงจนกลายเป็นเหตุล้อมสังหารเพราะเชื่อว่าคนกลุ่มนั้นคือพวกเผาบ้านเผาเมืองและสำคัญที่สุดคือการออกไปเป่านกหวีดคัดค้านพรบนิรโทษกรรมของรัฐบาลอดีตนายกยิ่งลักษณ์และบางส่วนก็ร่วมก่อความวุ่นวายจนเป็นข้ออ้างสาเหตุหนึ่งซึ่งสร้างความชอบธรรมให้เกิดการรัฐประหาร 22 พฤษภาคม 2557 ที่นำไปสู่การปกครองในระบอบรัฐประหารและสืบทอดอำนาจอย่างยาวนานเกือบทศวรรษ นอกจากนี้สลิ่มยังมีแง่ของคำอธิบายชุดความคิดหรือแนวเชื่อทางการเมืองในทำนองอนุรักษ์นิยมจารีตนิยมและชาตินิยมด้วยรวมไปถึงความคิดที่เป็นปฏิปักษ์ต่อประชาธิปไตยเช่นการเชื่อในความเป็นระเบียบเรียบร้อยมากกว่าเสรีภาพไม่เชื่อว่าคนเท่ากัน ซึ่งควรหาคนดีๆมาปกครองบ้านเมืองโดยอาจจะมาจากวิธีพิเศษก็ได้เพราะการเลือกตั้งนั้นไม่ทำให้ได้ผู้ที่จะมาเป็นตัวแทนบริหารประเทศที่ชอบธรรมและมีประสิทธิภาพเนื่องจากคนส่วนใหญ่ยังไม่พร้อมด้วยเห็นแก่อามิสสินจ้างหรือเพราะนโยบายประชานิยมแจกเงินทั้งทางตรงและทางอ้อมไม่รู้ว่าเพราะคนกลุ่มนั้นเชื่อแบบนี้มาตั้งแต่ต้นจึงกลายเป็นสลิ่มหรือเป็นเพราะสลิ่มจึงต้องสนับสนุนอำนาจรัฐฝ่ายเดียวกับตนคือกองทัพและกลุ่มอำนาจจารีตจึงสมาทานความคิดนั้นแต่ไม่ว่าจะด้วยเหตุใดก็ส่งผลให้คนที่เป็นสลิ่มปฏิเสธการเปลี่ยนแปลงหรือท้าทายจารีตในทุกระดับตั้งแต่ในเรื่องระดับโครงสร้างอำนาจทางการเมืองไปจนถึงเรื่องเล็กๆน้อยๆเช่นการวิพากษ์ระเบียบของโรงเรียนการแต่งเครื่องแบบและทรงผมและฝ่ายสลิ่มก็จะต่อต้านการวิพากษ์ผู้ที่ต่อสู้เพื่อความเปลี่ยนแปลงนั้นรวมถึงการชี้นิ้วใส่ผู้ที่วิพากษ์วิจารณ์ประเทศหรืออันที่จริงคือการบริหารประเทศของรัฐบาลหรือระบบจารีตทางราชการว่าเป็นพวกชังชาติแม้จะไม่ใช่คำที่มีความหมายทางบวกก็ตามแต่ก่อนหน้านั้นการที่คนที่มีแนวคิดไปในทางนั้นถูกเรียกว่าสลิ่มสำหรับคนส่วนหนึ่งก็ไม่ใช่เรื่องที่ต้องรีบร้อนออกมาปฏิเสธอย่างจริงจังนักเคยมีบางคนประกาศด้วยตัวเองว่าตนนั้นเป็นสลิ่มรักชาติเสียด้วยซ้ำชื่อแบรนด์สลิ่มมาเสียหายเอาจริงๆตั้งแต่ช่วงปี 2564 เป็นต้นมา ที่ปรากฏว่าการปฏิรูปประเทศที่เคยเป็นข้ออ้างหนึ่งในการทำรัฐประหารปี 2557 นั้น เป็นเรื่องปาหี่ และการบริหารประเทศของรัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชา ทั้งในระบอบรัฐประหารและในช่วงสืบทอดอำนาจตามรัฐธรรมนูญ 2560 ก็เริ่มปริแตกให้เห็นฝีน้อง นั่นแหละที่หลายฝ่ายเห็นตรงกันว่า บทสรุปของการรัฐประหารคสช.หรือจริงๆอาจจะต้องรวมตั้งแต่ปี 2549 มาด้วยนั้น คือปฐมเหตุที่สาปให้ประเทศติดหล่มตกเหวอยู่ในศตวรรษที่สาบสูญไปกว่า 10 ปี เมื่อนั้นเองที่การต่อต้านการรัฐประหาร และปฏิเสธผู้นำที่มาจากคณะรัฐประหารนั้น พลิกกลับมาเป็นกระแสหลักของสังคม พร้อมกับที่คำว่า สลิ่ม ก็ได้กลายกลับเป็นที่รังเกียจด้วยสังคมลงมติตรงกันแล้วว่า เป็นหนึ่งในสารตั้งต้นที่เรียกร้องหรือสร้างความชอบธรรมให้การทำรัฐประหารทั้งสองครั้ง ไม่มีใครอยากรับว่าตัวเองเป็นหรือเคยเป็นสลิ่ม ใครที่จนด้วยหลักฐานจากร่องรอยทางดิจิทัลว่าเคยไปร่วม Big Cleaning Day หลังเหตุการณ์ล้อมสังหาร 2553 หรือที่ไปเป่านกหวีด บางคนก็ต้องออกมากล่าวสำนึกพลาด ยอมรับความโง่เขลาของตัวเอง เพื่อขอชำระบาป และประกาศปฏิญาณตนเลิกเป็นสลิ่ม จึงเป็นจุดตัดที่ใครในตอนนั้นถึงเห็นขนาดนี้แล้ว ยังยืนยันว่าการรัฐประหารทั้งในปี 2549 และ 2557 เป็นเรื่องถูกต้องและควรกระทำ หรือยังชื่นชมศรัทธาคณะผู้ทำรัฐประหาร พวกนี้แหละคือสลิ่มเฟส 1 แล้วสลิ่มเฟส 2 เป็นใครมาจากไหน สำหรับฝ่ายแดง หรือผู้สนับสนุนรัฐบาล รวมไปถึงอดีตนายกทักษิณ อาจใช้หลักการแบบทวินิยมง่ายๆ คือใครที่อยู่ฝ่ายตรงข้าม ไม่เห็นด้วย หรือวิพากษ์วิจารณ์คนเสื้อแดง พรรคเพื่อไทย รัฐบาล และนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบัน รวมถึงอดีตนายกทักษิณ พวกนั้นคือสลิ่มทั้งหมด ซึ่งด้วยนิยามนี้เอง ทำให้คอลัมน์นี้ และตัวของผู้เขียน ผมนี่แหละ ถูกฝ่ายแดงเอาไปแขวนว่าเป็นสลิ่ม เสียก็หลายครั้ง เช่นเดียวกับที่บางสัปดาห์ฝ่ายส้มก็เอาไปเสียบโชว์ว่า นี่คือนายแบกแอบแฝง ผู้วิปริต แต่ถ้ามองว่าสลิ่มนั้นไม่เกี่ยวกับเรื่องของตัวบุคคล หรือพรรคการเมือง หากหมายถึงผู้ที่สมาทานแนวคิด อนุรักษ์นิยม หรือจารีตนิยม เรื่องนี้ก็พูดยากอีก เพราะการไม่อนุรักษ์นิยมก็มีคำถามว่า ถ้าอย่างนั้นจะยังเป็นชาตินิยมได้หรือไม่ เพราะคนที่คิดว่าตัวเองไม่สลิ่ม และมีแนวคิดเสรีนิยมเอง ก็ไม่สามารถข้ามเส้นเรื่องชาตินิยมไปได้ เมื่อเกิดข้อพิพาทเกี่ยวกับปัญหาผู้อพยพหรือการให้สิทธิแก่แรงงานต่างด้าว ดังนั้นถ้าใครก้าวหน้าทุกเรื่อง แต่โพสต์บอกว่าใครเห็นใจโรฮิงจา หรือชาวอุยกูร์ก็ขอเชิญรับไปอุปการะที่บ้าน หรือบ่นว่าทำไมคนไทยต้องเสียภาษีมาจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้แรงงานต่างด้าวด้วย อย่างนี้สลิ่มไหม นอกจากนี้บางคนอาจจะเสรีนิยมในทางสิทธิเสรีภาพ เช่น ยอมรับการสมรสเท่าเทียม เชื่อในทางเลือกของมนุษย์ เปิดใจให้แรงงานทางเพศ อาจนับเป็นสัมมาอาชีพ หรือแม้กระทั่งสามารถก้าวผ่านข้ามเส้นชาตินิยมไปได้ก็ตาม แต่ในทางเศรษฐกิจแล้วก็อาจจะเป็นอนุรักษ์นิยม ในแง่ที่เชื่อหลักการว่า ใครทำมากได้มาก ความมั่งคั่งของบุพการีควรส่งต่อให้ทายาทได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย คนรวยเพราะขยันหรือฉลาด คนจนเพราะทำตัวเองด้วยความโง่ ขี้เกียจกินแต่เหล้า ไม่เชื่อในระบบภาษีสังคม หรือการจัดรัฐสวัสดิการที่อาจเป็นอุปสรรคแก่การทำมาหาได้โดยเสรีเพื่อสั่งสมความมั่งคั่ง เช่นนี้จะถือว่าคนที่มีความคิดความเชื่ออนุรักษ์นิยมทางเศรษฐกิจที่กล่าวไปข้างต้นนี้ สลิ่มหรือเปล่า สำหรับเกณฑ์ของเฟสแรกที่แบ่งง่ายๆว่าใครที่เห็นด้วยกับการรัฐประหารนั้นคือสลิ่มก็เริ่มเกิดความยากขึ้นเพราะในตอนนี้คนส่วนใหญ่ที่ไม่ยอมรับว่าตัวเองเป็นสลิ่มก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่เห็นด้วยกับการรัฐประหารหรือพอแล้วกับการรัฐประหารทั้งนั้นแต่ถ้าแค่ไม่เห็นด้วยกับการรัฐประหารแต่ก็ไม่ได้เชื่อถือกับระบอบการปกครองที่ตัดสินกันด้วยการเลือกตั้งล่ะ หรือเห็นด้วยกับการเลือกตั้งถ้าฝ่ายที่ตัวเองสนับสนุนนั้นชนะการเลือกตั้งก็ยอมรับว่าการเลือกตั้งนั้นบริสุทธิ์ยุติธรรมแต่ถ้าฝ่ายของตัวเองแพ้เลือกตั้งก็จะชี้นิ้วว่าผู้คนโง่งม ยอมขายสิทธิ์ขายเสียงยึดติดหรือเกรงใจกับพวกบ้านใหญ่ หรือไม่อย่างนั้นก็โง่งมไม่รู้จักเลือกคนเก่งและคนดี ส่วนใครคือคนเก่งหรือคนดีที่ควรเลือกนั้น ก็ได้แก่คนที่คนฉลาดรู้เท่าทันอย่างเราเลือกหรือสนับสนุนอย่างไรเล่า แบบนี้เป็นสลิ่มหรือเปล่า หรือพวกที่ไม่เห็นด้วยกับการรัฐประหารนะแต่ว่า เมื่อมันเกิดไปแล้วก็ช่วยไม่ได้ ผลที่เกิดจากรัฐประหารบางเรื่องก็ยังสมควรอยู่ต่อไปแม้แต่กระบวนการยุติธรรมที่ริเริ่มขึ้นโดยวิธีการรัฐประหารก็ยังจำเป็นจะต้องยืนยันให้บังคับตามกฎหมายนั้นต่อไปเพื่อรักษาหลักการอะไรก็ไม่รู้ ซึ่งบอกตามตรงโดยส่วนตัวแล้วไม่สามารถทำความเข้าใจกับพวกไม่เห็นด้วยกับรัฐประหารกระบวนการยุติธรรมภายใต้ระบอบรัฐประหารนะ แต่เราก็ต้องให้ผลมันเป็นไปตามนั้น เพราะว่า ได้เลยจริงๆ ยังไงดี มันเหมือนกับใครสักคนมีเพื่อนบ้านที่ไม่ค่อยชอบขี้หน้ากัน เพราะบ้านนั้นชอบปาร์ตี้เสียงดัง ต่อมาวันหนึ่งเกิดมีโจรมาปล้นบ้านและยึดเครื่องเสียงของเขาไปได้ เราไม่เห็นด้วยกับโจรหรอก แง่ละ ใครก็ต้องพูดแบบนี้ แต่ถึงอย่างนั้นการที่โจรมันยกเครื่องเสียงของบ้านนั้นไป มันก็สบายหูดี อันนี้อาจจะยังพอปิดตาอุดจมูกสักข้างเข้าใจได้บ้าง แต่ไอ้ครั้นที่ว่า ต่อไปต่อมาเจ้าของบ้านใช้วิธีซิกแซกยังไงก็ไม่รู้ ไปตามเอาเครื่องเสียงนั้นกลับมาด้วยวิธีไม่ชอบมาพากล กลับกลายเป็นคนที่ไม่เห็นด้วยกับโจร ดันอ้างว่าไม่ได้สิ ประเทศต้องมีนิติรัฐ ก็เลยไปช่วยแจ้งตำรวจให้เสร็จสรรพว่า บ้านเจ้าคนเลวนั่นไปลักทรัพย์เครื่องเสียงจากโจร หรือคนที่รับของโจรมา เจ้าข่าเอ้ย พฤติกรรมของเพื่อนบ้านคนดีนี้ สลิ่มไหมก็ไม่รู้ แต่เดาว่าคอลัมน์ตอนนี้และผู้เขียนน่าจะโดนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจับไปเสียบหรือแขวนข้อหาสลิ่มหรือนายแบกให้แน่นอน
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ